สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ ห่างหายไปหลายวันนะคะ วันนี้เพชรกลับมาแล้วค่ะ จำได้หยุดไปประมาณ 3-4 วันไม่ได้ทำคลิปเลย เนื่องจากว่าไม่ค่อยสบาย ไม่อยากจะใช้เสียง วันนี้มาแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะคะ กลับมาเจอกับการแนะนำสินค้าพร้อมส่งค่ะ นำ Coach Watch จากแบรนด์โค้ชมาฝากกันนะคะ ปัดเท่าไหร่ ปัด 28 ค่ะ สีอะไรคะ สีทองค่ะ เรือนนี้ สายผลิตที่จีนนะคะ ส่วนระบบก็ญี่ปุ่นค่ะ เพียได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ในกล่องคู่มือ หรือว่าในป้ายในแท็กของโค้ชเนี่ยเขาจะแจ้งเราไว้อยู่แล้วนะคะ ว่าผลิตที่ไหนในส่วนของสายระบบ ติดตั้งที่ไหนนี่ค่ะ มันจะอยู่ในป้ายหรือแท็กเรียบร้อยแล้ว ปัด 28 พี่มองว่ามันเหมาะกับสาวๆที่ข้อมือเล็กๆนะคะ หรือบางคนชอบปัดเล็กๆ แต่ส่วนตัวพี่เนี่ยจะชอบปัดใหญ่มากกว่า ด้านหลังหรือว่าพานของสายก็จะเป็นลักษณะแบบนี้สีทอง สวยค่ะ สวยมากส่วนตัวแล้วชอบสีชอบดีไซน์ ของโค้ชอยู่แล้ว เป็นอีกรุ่นหนึ่งค่ะที่มีคุณภาพมากๆ เพื่อนๆคนไหนอยากได้ก็สอบถามข้อมูลกันมานะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูล เดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันอีก อย่าลืมนะคะ กระเป๋าจาก USA ซื้อที่ใช่ใช้ที่ชอบค่ะ